ลดราคา 3 วันเท่านั้นครับ 3 วันแรกเท่านั้น ต้องรับไอเทมล็อตใหม่ 4 5 เป็นต้นไป 3 วันแรกเท่านั้น ใครที่ซื้อทันก็ยินดีด้วย ส่วนใครที่ซื้อไม่ทันก็ซื้อราคาเต็มไปนะครับ เพราะเขาเปิดขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็จะมีของลดราคาเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น skin นะครับลดราคาแบบจุใจเลยนะครับ ครึ่งหนึ่งของราคาเต็มเลยนะสำหรับใครยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็สามารถมาซื้อเลยนะฮะที่ร้านค้านะ เปิดขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ มีทั้งไอซ์วอลทั้ง skin นะ ก็แบบว่าไม่ต้องไปสุ่มไม่ต้องไปเล่นกิจกรรมนะครับ เอาของกลับมาขายโอ้โห สุดยอดมากๆแล้วนะครับทุกคน ต่อมาครับก็จะเป็นกิจกรรมกล่องแฟชั่นระดับเจ้าพ่อนะครับ 3 กรกฎาคมถึง 12 กรกฎาคมนะครับ สะสมโทเค็นแลกเปลี่ยนแฟชั่นได้ในหน้าร้านค้านะครับ ก็สามารถมาเก็บสะสมโทเค็นนะครับ ผมก็เริ่มสุ่มได้นะครับในร้านค้าเนาะ ราคากล่องเนี่ยนะฮะก็จะ 25 เพชรนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสุ่มก็มาสุ่มได้เลยนะครับในร้านค้าเนาะราคา 25 เพชรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีของให้แลกเยอะมากนะดูสามารถมาแลกได้เลยในหน้าร้านค้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมหมัดแรมเพจสายฟ้าเร่าร้อนนะครับ อีก 2 วัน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  3 วันนะก็จะหมดแล้ว ใครที่สุ่มไม่ทันก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยแล้วกันนะ รู้สึกผมจะต้องไปสุ่มด้วยแหละ เพราะว่ากิจกรรมจะหมดแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะฮะ รหัสโดนแบนอยู่ยังไม่ได้ปลดแบนเลยคนดู <laughs> โคตรเครียดเลยนะฮะ ตั้งแต่เขาแยกคอมกับมือถือมาเนี่ย รหัสผมโดนแบนบ่อยมากนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนแบนถาวรเมื่อไหร่นะครับนะ แล้วก็ร้านค้าโมโคครับคนดู ร้านค้าโมโคเนี่ยก็เป็นร้านค้าตัวใหม่เหมือนกันนะ อันนี้ร้านค้าโมโคอันใหม่นะ มันจะมีอีกอันนึงเป็นร้านค้าอันเก่านะครับ ซึ่งหมดไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าโมโคอันใหม่นะครับสำหรับใครอยากจะสุ่มก็มาสุ่มได้เลยนะครับสำหรับร้านค้าโมโคร้านนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าร้านค้าโมโคสาวเพลิงอมตะกับนักวิทยาศาสตร์บาคังนะครับสำหรับใครอยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้เลยในหน้าร้านค้านะฮะแล้วก็ ต่อมาครับเป็นกิจกรรมใหม่ครับเพื่อนๆกิจกรรมนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะเพื่อนๆชุดนี้ก็จะเป็นชุดตรงกลางแหละเห็นไหมเนี่ยชุดนี้นะครับ แล้วก็มีของรางวัลอื่นด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็จะเป็นการสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่มนะกล่องสุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 6 เพชรนะไปถึง 600 เพชรนะสำหรับใครอยากสุ่มนะ ชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่นะชุด เขาเรียกชุดอะไรอะชุดแบบมันมีแบบ accessory เยอะมากเลยคุณดูนี่ฮะ เห็นไหมก็จะมีการเลือก rate นะเป็น rate ต่ำสุดแล้วก็ rate แพงสุดแบบโอกาสออก 100% อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีของรางวัลอยู่ 5 ชิ้นนะแฟชั่น 4 ชุด ชุดแบบ 4 ตัวแล้วก็มีท่าทาง 1 อันนะครับ ซึ่งชุดก็จะเป็นประมาณนี้มีอยู่ 4 ส่วนนะ มีอยู่ส่วนเสื้อส่วนกางเกง ส่วนรองเท้าแล้วก็ส่วนทรงผมนะครับ แพ็กเกจหลอดบาโลเควนะเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับคุณดูอันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับใครอยากจะมาเล่นกิจกรรม หรือว่ามารอเอาสุ่มมาสุ่มชุดใหม่ดูไปถ่ายคลิปเท่ๆก็ทำได้นะครับที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะ ต่อมาก็จะเป็นเติมครบ 500 เพชรนะครับ รับ Ice Wall ใหม่นะ Ice Wall นี้จะเป็น Ice Wall ที่มาในเซตของอลิตานะครับ หรือว่าตัวละครใหม่นะที่เป็นผู้หญิงอะเนาะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับ ไม่ต้องรอสุ่มเลยนะฮะ เติมเพชรครบ 500 รับไปเลยที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับ นะ แล้วก็ จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันเนี่ยตัวนี้นะครับ กล่องสุ่มชิ้นส่วนโทเค็นของ UMP นะครับ ราคา 1 เพชรนะ แล้วก็ต่อมาเป็นสกานะครับผมคนดูสกานี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับ เป็นสกาเมกาโลดอนนะ ในตู้สุ่ม 8T นะครับ การันตีถาวรด้วย ซึ่งในของก็จะมีสกาเมกาโลดอนนะครับ แล้วก็จะมีโทเค็นนะ กล่องสุ่มโทเค็น นะครับ skin ของเซตเมกาโลดอนนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกล่องสุ่ม skin ปืนอาหารคู่หู แล้วก็เศษผลึกคริสตัลนะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตัวหนึ่งฮะ เป็นกิจกรรม skin ปืน EVO กลับมาเฉิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่เวียดนามเหมือนกัน วิธีการเล่นกิจกรรมก็จะเป็นการเลือก skin ปืนนะครับ จะมี skin ปืนทั้งหมด 5 อันนะครับ เอ้ยโทษที จะมี skin ปืนอยู่ 2 นะครับ ของรางวัลอื่นอีก 3 นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 อีเวนต์ให้เราเลือกนะครับ ก็คือเลือกของ 5 ชิ้นที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เริ่มสุ่มได้เลย จะมีบอร์ด จะมี skin ระเบิด จะมีตั๋วปืนนะครับ อะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถเลือกได้นะ บัตรสุ่มอะไรเงี้ย ก็เลือกของ 5 ชิ้นที่เราอยากได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ เมื่อเราสุ่มหมดแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกใหม่ได้ด้วยนะครับ โดยการเก็บสะสมโทเค็นมาแลกกันเองนะครับ เก็บ 5 อันก็รับไปเลยทั้งหมดนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมการแจก skin ปืนฟรีถาวรครับ ในนี้ก็จะเป็นแจก skin ปืน XM8 นะ อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับ XM8 ก็จะเป็นอัตราการยิง 1 ระยะบวก2 magazine -1 นะเขาแจกให้ลองเล่นกันฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ ใครชอบหรือว่าถ้าถูกใจ skin ปืนตัวนี้ก็วันไหนที่เข้ามาก็มาลองซื้อมาลองจัดกันได้นะครับเขาแจกให้ทดลองเล่นฟรีนะครับแม่เซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าจะแจกของดีเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะถึงไม่ได้แจกถาวรแต่ก็แจกเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ อันนี้เขาเรียกเซิร์ฟสเปนนะครับโทษทีเซิร์ฟเวอร์สเปนนะครับเซิร์ฟเวอร์สเปนก็จะมีกิจกรรมนะครับ เป็นท่าใหม่นะ Cloud Rider นั่นเองนะครับ เป็นท่าทางการขี่เมฆนะคนดู นี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับผม ซึ่งใครที่อยากจะแบบเอาท่านี้นะครับ ไปถ่ายทำคลิปเท่ๆเฟี้ยวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับ ก็สามารถเอาท่านี้ไปถ่ายลงคลิปลง TikTok อัพเท่ๆตัดต่อเฟี้ยวๆก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราเลยนะครับ ซึ่งเป็นท่าใหม่นะครับ อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สเปนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะ อยากจะไปถ่ายคลิปก็ได้ หรืออยากจะมาลองสุ่มก็ได้นะครับนะ นี่ฮะเป็นไงเท่ไหม ก็เลือกของรางวัล2ชิ้นที่ไม่ต้องการนะฮะวิธีการสุ่มก็เริ่มต้นที่9เพชรนะของรางวัลก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณดูนะต่อมาครับก็จะเป็นการแจกสกายวิงนะครับแจกฟรีเหมือนกันนะที่เซิร์ฟเวอร์สเปนนะครับอันนี้เนี่ยก็แจกฟรีสำหรับ skin สกายวิงนะแจกฟรี30วันแล้วก็ถ้าอยากได้ถาวรนะครับก็จะมีภารกิจให้ไปทำก็คือการเดินทางครบ 2,000 เมตรนะครับ นะนี่ฮะ ก็แค่ลงไปเล่นในเกมแล้วก็วิ่งให้ครบ 2,000 ก็ได้สกายวิง Mark 1มาเล่นแบบฟรีๆแล้วนะครับแล้วก็ ต่อมาครับผมก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ครับนะอันนี้เนี่ยเป็นการสังหารผู้เล่นครบ 45 คนครับได้รับคู่หูฟอโก้ฟรีถาวรนะครับแล้วก็จะมี skin คู่หูฟอโก้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกอาหารคู่หูนะครับนี่นะ skin ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะ skin บูมมิ่งฟอโก้นะอาหารคู่หูเนี่ยเขาแจกให้ 9 อันนะ skin คู่หูฟอโก้ก็ฟรี skin ก็ฟรี คู่หูฟอโก้ก็ฟรีนะครับสังหารครบ 45 คนรับของรางวัลนี้ทั้งหมดไปเลยนะครับที่เซิร์ฟเวอร์สเปนนะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมนี้เหมือนกันครับอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สเปนเหมือนกันฮะ แหม่แจกของกันรัวๆเซิร์ฟเวอร์สเปนฮะ เก็บสะสมโทเค็นครับโดยการทำภารกิจลงไปเล่นเกมครบ 40 หรือ 35 นาทีนี่แหละนะครับรับโทเค็นไปเลยฟรีๆแล้วโทเค็นเนี่ยนะฮะสามารถเอาไปแลกพวกชุด พวก skin พวกตั๋วสุ่มแบบฟรีๆนะครับอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สเปนนะครับเช่นเดียวกันเลยนะฮะสเปนนะเซิร์ฟนี้สำหรับสเปนใครอยากเล่นมาได้นะครับรับฟรีของถาวรนะครับมีชุดมี skin นะครับมีตั๋วมีอาหารคู่หูมีเยอะแยะนะครับซึ่งสามารถทำภารกิจได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแจกของฟรียกเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนครับไปติดตาม YouTube Facebook TikTok นะครับ3ช่องทาง3โซเชียลของ KTC Gamer มีจุดด้วยแล้วกันนะครับใครที่ติดตามมาจากช่องทางไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันครับพี่จะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนแล้วเจอกันใหม่ที่ในคลิปหน้าครับอัปเดตคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ